อ่าสวัสดีครับก็ตอนนี้อยู่ อ่า ช่วงก่อนถึงสะพานดำนะครับเข้าสถานี บางซื่อนะครับผม อันนี้ก็มารอถ่ายขบวนรถไฟนะครับ ช่วงนี้ก็หกโมง จะสิบห้านาทีแล้วก็เลยจะ รถเร็วสายใต้นะครับผม หัวจักรเป็นอะตอมสี่สี่หนึ่งแปดนะฮะ ขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับผม เป็นรถไฟดงสายใต้อีกขบวนหนึ่งนะฮะ อ่า พ้นสะพานดำไปแล้วก็เป็นสถานีบางซื่อนะครับผม ก็ค่อยๆทำขบวนเข้านะครับ ตอนนี้มีหนึ่งสามหกอ่าอยู่บางซื่อก็เปลี่ยนหัวจักรกำลังจะ วิ่งผ่านมานะฮะก็เลยต้องชะลอนิดนึง ไงก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับผม